สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์ป๋าอันและพ่อชูชกนะคะ ที่ปาฏิหาริย์พ่อชูชกเปิดให้ไหว้เปิดให้ขอนะคะ วันนี้คุณหลานชมพูไปทำอะไรมาคะ
วันนี้นะคะชมพูก็เป็นตัวแทนของน้ากุ้งนะคะ ไปแก้บนโคโยตี้ค่ะ อ่าแล้วก็ออกสื่อของประเทศอเมริกาค่ะ
แล้วก็การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
การถ่ายทำก็ประทับใจมากค่ะ
มากันกี่คนคะลูก
มากันสองคนค่ะ ผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนค่ะ
มีคำถามยอดฮิตหรือคำถามประทับใจที่หนูรู้สึกประทับใจมากไหมคะ
มีค่ะ เขาถามว่าถ้าหมายความว่ายังไงนะคะ ชมพูก็บอกว่าอ่าเป็นท่าที่จะนำความร่ำรวยนะคะ แล้วก็ความสำเร็จมาให้ค่ะ
บอกชื่อท่าเขาไหมคะ
บอกค่ะ ท่าเด่นดังรวยค่ะ
แล้วก็หนูพูดภาษากับเขารู้เรื่องใครเป็นล่ามคะ
<laughs> เป็นกันเอง
เป็นล่ามกันเองนะคะ ก็ดูจากในคลิปแล้วนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอบคุณคุณหลานชมพูมากนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่เป็นตัวแทนนะกุ้งนะคะ แล้วยังไงแฟนคลับอย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะ กับชมพูได้ที่
ชมพูไม่เหวี่ยงไม่วีนถูกหวยทุกงวดค่ะ
แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน เด่นดังรวย
ดังรวย